ส่วนงานติดตั้งปลดล็อกจอนะครับ แล้วก็ชุดแสดงภาพออกจอเพดาน ของ Pajero Sport สองพันยี่สิบ นะฮะ ตอนนี้เราเชื่อมต่อกับ dongle Wi-Fi ของตัวรถที่แถมมาให้เนี่ย นะครับตัวนี้จะ dongle จะแถมมาให้ในตัว จี ที Premium นะครับ ทั้งขับสองขับสี่ ใส่ชุดปลดล็อกจอรถวิ่งอยู่นะครับ ภาพแสดง นะครับ อ่ากดกล้องรอบคันให้หน่อยครับ กล้องหลักกล้องหน้าจะดับไปนะครับ เมื่อความเร็วถึง ยี่สิบ ระบบกล้องใช้งานได้ตามเดิม แบบนี้ จอเพดาน ก็ออกเช่นเดียวกัน ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แถวสองแถวสามนั่งดูได้เลย แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าก็สามารถที่จะเลือกหรือ control เปิด ตัว YouTube หรือแอปอื่นที่จะเล่นได้แล้วนะครับ แบบนี้ โอเคขอบคุณนบอลครับ นอกสถานที่ ท่าพระนะฮะ The City Condo ก็สนใจติดตั้งปลดล็อกจอและชุดออก หน้าจอนะครับ จอเพดานก็ติดต่อเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก นะครับ หรืออยากทำเปลี่ยนเป็นจอ Android ในตัว สองพันยี่สิบ เราก็มีรองรับแล้วนะครับ สนใจติดต่อติดต่อเอกครับ อีกครั้งนะครับ ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก นะฮะ ชุดปลดล็อกจอเป็นปลั๊กตรงรุ่นกล่อง แคนบัส ไม่ต้องมีสวิตช์นะครับ ระบบตัดเป็นระบบออโต้ ไม่ต้องไปปลดสวิตช์ใดๆทั้งสิ้น ออกจอเพดานในระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ภาพคมชัด ติดต่อนะครับ เอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก YouTube Fanpage อ่า YouTube Channel นะครับ Facebook Fanpage Aek Racing Accessories โอเค ขอบคุณครับ นะฮะออกได้เลย อันนี้ต่อกับ iPhone สิบเอ็ด นะฮะ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ